Good morning, student.
ฮะ
How have you been today?
Good morning. Uh, today is Monday.
Ah, how?
แล้ว อะไร
Okay, today is Monday. The อะไร
เอ่อ
Monday the
เรื่องตรงๆนะ
The twenty twenty first
เออบทที่แปด
Ah, the twenty-first of
twenty of
Feb
เอ่อ February
February. Okay, February twenty.
February twenty twenty two twenty twenty seven.
Good, very good. Okay, I think you are happy, okay? You are happy.
Yes.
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 Ah, today we will learn unit eight, uh, Let's Party. อ่าวันนี้เราจะเรียนบทที่แปดนะคะ
เรียนอยู่
Let's Party. Next, อ่า look at uh,
เอสเด
look at your student book on page one hundred sixty-eight นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือ student book นะคะหน้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ You are going to have a party at your house นะคะเขาบอกว่านักเรียนเนี่ยมีงานสังสรรค์มีงานเลี้ยงนะคะที่บ้านนะแล้วเราจะต้องการอะไรบ้างนะคะนักเรียนมาดูนะคะ next นะคะอ่าทีนี้ในเมื่อเราจะมีงานเนี่ยนะเราสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเอ่อเชิญเพื่อนนะคะเราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะต้องเชิญเพื่อนสักกี่คนนะคะคำถามที่จะใช้ถามว่าเราจะเชิญเพื่อนนั้นคือ how many friends will you invite คำถามด้วย how many นะครูสอนแล้วว่าถามอะไรเอ่ยคำถาม how many ค่ะถามอะไรคะ
กี่คน
เท่าไหร่
อ่าจำนวนเท่าไหร่นะเพื่อนเนี่ยที่เราจะเชิญคือ invite นะคะ invite ก็คือเชื้อเชิญนะคะเราจะเชิญมาในงานปาร์ตี้ของเราเนี่ยกี่คนนะคะไอ้คำตอบนะคะ I invite แล้วก็ dot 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 ไว้แล้วก็ friends นั่นหมายถึงว่าเราจะเชิญกี่คนเราก็ตอบไปนะ R นี่ย่อมาจากอะไรรู้ไหมนักเรียนนะคะย่อมาจากอะไร I apostrophe double L ย่อมาจากอะไรรู้ไหมคะ ย่อมาจาก I I will ค่ะคำถาม
ถ่ายรูป
how many friends will you invite คำว่า will นะครูบอกว่าถ้ามีคำว่า will ก็เป็น tense อะไรคะอันเทพจำได้ไหม
อนาคต
เอ่อ
พัด
อนาคต เขาเรียกว่า future tense นะคะ อนาคตมีคำว่า will นะคะ ทีนี้เวลาถาม you ก็ต้องตอบ I เห็นไหมคะเขาถามด้วย you ก็ต้องตอบ I ก็ต้องตอบว่า I will แต่ตรงนี้ก็เขียนเป็นตัวย่อว่า R นะคะก็คือ I will นั่นเอง invite invite เป็นกริยาช่องที่หนึ่งตามหลัง will ก็ไม่ต้องทำอะไรก็เป็นตัวเดิมนะคะ I invite ก็คือตรงนี้เธอก็เติมไป เธอจะเชิญเพื่อนกี่คนล่ะ นักเรียนจะเชิญเพื่อนกี่คน ยี่สิบ ก็ I invite twenty friends โอเคนะคะอ่า next ดูต่อไปนะคะ นักเรียนอ่าตรงนี้นะจะมีคำถามอีกนะอ่าว่าเมื่อเราเชิญเพื่อนมาแล้ว what will there be to eat and drink นะเราจะกินอะไรและจะดื่มอะไรกันนะคะคำตอบก็คือ will have will ก็คือย่อมาจาก we will นั่นเองนะคะ we will นะอันนี้ we will have นะก็เป็น future tense เหมือนกัน เพราะว่ามีคำว่า will แสดงให้เห็นว่าจะก็คืออนาคตนั่นเองนะคะ Next อ่าเราจะจะจะต้องการอะไรนะคะเราที่จะไว้สำหรับรับประทานนะสำหรับกินและดื่มนะคะอ่าก็จะเป็นคำถามนะ will ถามถามแล้วก็เราก็ตอบมาว่า will have five pizza จำนวนเท่าไหร่ที่เราต้องการนะคะก็ต้องการพิซซ่านะห้าถาดหรือห้ากล่องของเธอก็แล้วแต่นะคะ Will that be enough คำถามด้วย will ขึ้นต้นประโยคนะคะ เวลาเป็นคำตอบให้ตอบ yes หรือไม่ก็ no นะครูบอกแล้วว่าถ้าขึ้นต้นด้วย W H question เวลาตอบให้ตอบเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถาม ส่วนตรงเนี้ยเป็นคำถามนะคะ Will that be enough นะมันเพียงพอไหม enough แปลว่าเพียงพอไหมที่เราเเราต้องการเนี่ยนะเพียงพอสำหรับเพื่อนที่เราเชิญมาไหมคำตอบ yes there be plenty นะคะก็คือเพียงพอมันมากพอนะคะ หรือถ้าเราจะตอบ no no that won't be enough นะนั่นหมายความว่ามันไม่เพียงพอ won't be ก็คือ W O N apostrophe T นั้นย่อมาจาก will not นะคะ เป็นตัวย่อของ will not อันนี้ก็คือเป็นการปฏิเสธ ฉะนั้นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย will นะคะ ก็จะตอบ yes หรือไม่ก็ no ตัวนี้ก็คือให้เราเลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ อ่า next นะดูต่อไปนะคะ อ่า ทีนี้อ่าเราจะมีคำถาม นะคะใน student book ของเราเนี่ยนะว่า what will there be to eat นะในงานปาร์ตี้เนี่ยหรือ drink นะเราจะ เราจะมีอะไรไว้สำหรับรับประทานและดื่มนะคะจำนวนเท่าไหร่ how much ว่า how many will you need นะต้องการเท่าไหร่ อันนี้ก็คือให้เราทำนะคะใน student book อ่าทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะอันนี้นักเรียนเวลาทำนักเรียนอาจจะทำ ตามความคิดของตัวเองนะคะแต่ตอนนี้ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยดูตัวอย่าง for example นะคะจากครูนะคะอ่า we'll have cake นะคะเราจะต้องการเค้กนะคะจำนวนเท่าไหร่ล่ะ how much หรือ how many นะคะ one cake เราต้องการเค้กหนึ่งก้อนละ นะคะต่อไปนะคะ we'll have strawberry นะ will ก็คือ we will นั่นเอง we'll have strawberry นะต้องการเท่าไหร่ นะ two kilograms นะคะต้องการ สองกิโลกรัมนะคะต่อไปนะคะ we'll have cookies นะพวกเราต้องการอะไรนะคุกกี้เป็นขนมนะเวลาเป็นงานเลี้ยงปาร์ตี้จะเป็นวันเกิด หรือจะเป็น งานบวชหรืองานแต่งงานนะก็แล้วแต่นะคะหรือจะสังสรรค์กันแค่อยากพบปะเพื่อนฝูงหรือตอนที่เธอจะจบนี่ก็เหมือนกันเราอาจจะแบบอาจจะกลุ่มสังสรรค์กันแล้วเราต้องการอะไรนะคะคุกกี้ก็ต้องการ how much how many ก็ three boxes นะคะคำว่า how much กับ how many นี่ก็บอกแล้วนะคะว่า how many ถามจำนวนที่นับได้ส่วน how much ถามจำนวนที่นับไม่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ we'll have orange juice นะอันนี้ก็คือ เราเนี่ยต้องการนะน้ำส้มนะคะ we'll have นะต้องการเท่าไหร่ one dozen dozen คืออะไรนักเรียนรู้รู้ไหมความหมายของ dozen คืออะไรคะ นักเรียนรู้ไหมคะ คืออะไรเอ่ย dozen
จำนวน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 
หนึ่ง โหลหนึ่งนะคะ dozen one dozen ก็คือหนึ่งโหลนะคะ one dozen นะคะคือหนึ่งโหล นะ นักเรียนก็จำเอาไว้นะคะเคยเรียนหรือเปล่า dozen เนี่ย นะหนึ่งโหลค่ะต่อไปนะคะ uh, we'll have watermelon. Watermelon คืออะไรคะ
แตงโม
แตงโมนะต้องการเท่าไหร่นักเรียนนะอันนี้ลูกหนึ่งก็พอลูกใหญ่ๆแต่ถ้าเธอเชิญเชิญเพื่อนมาเยอะแยะนะอย่างเช่นนภัสบอกว่า twenty เนี่ยก็เอามาหลายๆลูกหน่อยก็แล้วกันนะแตงโมนะหน้านี้เนี่ยแตงโมมันรู้สึกว่าหวานอร่อยนะคะ Next, we'll have pizzas นะก็ต้องการพิซซ่านะคะไว้เอาไว้สำหรับรับประทานนะคะจำนวนเท่าไหร่นะก็ five pizzas นะก็อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะคะนักเรียนก็อาจจะไปเขียนตามที่ตัวเองอยากได้นะคะแล้วก็จำนวนเท่าไหร่แต่ก็ให้จำประโยคเอาไว้นะคะว่า what will there be to eat ก็หมายความว่าเราจะมีอะไรไว้รับประทาน What will there be to drink ไว้ดื่มนะคะตัวนี้เป็น future tense นะคะทีนี้มันจะมีประโยคคำถาม how much กับ how many ตรงนี้ก็ will เหมือนกันนะคะ How much will you need นะเธอต้องการเท่าไหร่ How many will you need นะคะก็ให้จำไว้นะเผื่อว่าไปสอบเข้าเรียนต่อนะคะจะได้ทำได้นะคะโอเคนะ I think you understand. Do you understand นะคะอ่า the list
Yes.
Yes, very good ปานเทพนะอ่า The lesson is over นะคะบทเรียนวันนี้นะคะก็ให้นักเรียนได้เรียนรู้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วครู I will give an exercise in your workbook for you โอเคนะคะครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดใน workbook นะคะ I will give you นะคะ uh, your exercise in your workbook on page one hundred thirty-nine to one hundred forty นะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใน workbook หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ I think you understand the lesson.
ครูครับ
โอเค
Workbook ผมไม่ได้อยู่กับผมอะ
โอเค ไม่เป็นไรค่ะ
Workbook อยู่กับครูด้วย
ไม่เป็นไรจ้ะ ไม่เป็นไร
ว่า workbook อยู่อยู่ที่โรงเรียนอะ
โอเค โอเค โอเคโอเค
<laughs>
Thank you for your attention นะคะ See you next
ไหนว่าจะลอก
ค่อยไปเอาก็ได้
lesson. See you next lesson. โอเคนะ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้า บทเรียนหน้าครูจะส่งคลิปให้นะคะนะโอเค Goodbye, goodbye, goodbye.
บาย teacher
Thank you, thank you,
แต่ผมเข้าจ้า
thank you.
โอ้